ก็จะมีแบ่งปันอยู่ประมาณ10ชิ้นเหมือนกันองค์นี้พุทธคุณ 70% นะครับถูกมากหลวงปู่บุญผงยา ผงว่านยาครับผงว่านยานะครับผมเช่ามาถูกมากผมก็แบ่งปันให้ถูกๆนะครับผงว่านยาคือดูแล้วบางคนบอกเก๊นะครับแต่ ผมดูแล้วมันแท้ครับเพราะว่า มันอาจจะไม่เข้าตาที่เซียนเขาเล่นกันแต่ว่าพุทธคุณมันแรงนั่นคือผมถือว่าแท้และผมจับมาในราคาถูกผมถือว่าคุ้มนะครับผมจับถูกผมก็ปล่อยถูกนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร องค์นี้ผมก็ปล่อยในราคาแค่500แทบจะเรียกว่าต้นทุนผมมาก็500ผมก็ปล่อย500ให้เพื่อนๆเผื่อสำหรับคนที่มี ปัจจัยน้อยอยากได้ไปบูชาก็เช่าไปเลยครับอย่างน้อยคนได้พระที่มาตรฐานว่ามีพุทธคุณดีใครจะแก้หรือแก้เก๋แท้หรือไม่ว่ากันนะเราต้องการพระที่มีพุทธคุณเอาไปใช้อันนี้ผมมาตรฐานแน่ นะครับแต่ดูแล้วเก่าแล้วก็แท้ไม่ได้เก๊หรอกครับแล้วแต่สายตาของเซียนพระบางองค์นะครับที่รู้ๆราคาอย่างนี้คุณหาไม่ได้หรอกนะครับไม่ต้องไปหาที่ไหน หลวงพ่อปาน นี่ครับคุดขี่คุดนะครับ หลวงพ่อปานขี่คุด องค์นี้ก็ เก่าครับ ผงก็เป็นผงข้างบนสีเทานะครับอาจจะมองอย่างนี้ไม่ค่อยชัดแต่ผมส่องดูแล้วเป็นผงสีเทานะผมตะแคงให้ดูเห็นไหมฮะผงสีเทา อาจจะดูแล้วคือถ้าเป็นเซียนบอกว่าอักขระตรงนี้หนาไปไม่แท้บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่เขาแต่ผมบอกเลยครับองค์นี้แท้ครับ องค์นี้พุทธคุณดีมากนะครับมวลสารข้างหลังอาจจะไม่ค่อยถูก ตาม ตำราของเซียนใหญ่นะครับแต่มันแท้นะครับ โอเคนะครับราคาเหรอ500ง่ายๆครับไม่ต้องมาก ต่อไปปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน นะครับหลังนูนพิมพ์นี้พิมพ์หลังนูนนะครับ ผมได้มาถูกพิมพ์นี้แรงมากครับ 80% ปกติผมไม่ค่อยปล่อยนะครับ 80% พระผมเก็บหมด ผมให้พิเศษองค์หนึ่งวันนี้ นะครับเก่าจริง พุทธคุณแรงมากหลังนูนนะครับองค์นี้ 80% นะครับไม่ใช่ถูกๆเลย แต่ผมตีไว้500เพราะผมได้มาถูกจริงๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น พระกุ หลวงพ่อโตวัดบางพลีในนะครับอันนี้เป็นพระกุ นะครับถูกมาก พิมพ์นี้เขาล้างมานะครับเจ้าของเป็นล้างมามันก็เลยเห็นชัดหน่อยแต่แท้ดูง่าย ราคาถูกมาก400พอ ผมเอาต้นทุนคืนนะครับพยายาม แบ่งปันให้เพราะผมพระเยอะไปแล้วทุกวันนี้มันเยอะมากนะครับอย่างองค์นี้ วัดพับนะครับ พิมพ์เล็กวัดพับพิมพ์เล็กนะครับพุทธคุณ 70% ผมตั้งขายให้แค่400พอตลับก็100แล้วครับพระ300คุณไปหาที่ไหนก็ไม่มีดูง่าย เห็นไหมฮะดูง่ายเลย ดูง่ายนะครับ โอเคผ่านเลยครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งหลวงพ่อบ้วยวัดมะนาวชิงลาบบางยี่หุ่น ราคาผมก็ตั้งไว้แค่400นะครับเพราะความนิยมไม่ค่อยมีแต่เก่าจริงเห็นไหมฮะดูเนื้อดูเก่าจริง เก่ากึกเลย ธรรมชาติเลยอันนี้เป็นปิดตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา นะครับ ซึ่งในสายของหลวงพ่อแก้ววัดเกลือวันนะครับด้านหลังก็ หลังแบบแต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับ ถือว่าเป็นพระที่มาแรง ความนิยมดีมากนะครับผมก็ตั้งไว้แค่400ถูกมากใครสนใจก็ทักเข้ามาครับชุดนี้ถือว่าถูกที่สุดที่ผมเคยนำเสนอแล้ว ต่อไปก็มีเหรียญหนึ่งให้ เหรียญหลวงพ่อโอภาสี นะครับ โอภาสีผมตั้งไว้500แบ่งปันไปเพื่อคน 70% นะครับ เนื้อทองแดงชัดคมชัดนะครับเหรียญนานๆผมจะนำเสนอออกมาทีหนึ่งถูกมากครับใครสนใจก็โอเคทักเข้ามานะครับ แล้วก็ อีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญลงยาของ เหรียญนี้น่าจะเป็นของเดี๋ยวนะพระใหม่ผมก็นั่น เหรียญจิ๊กโก๋ นะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ ลงยา นะครับข้างหลังมังกรคู่ นะครับ ก็ไม่แพงครับ400 บาท ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมถือว่าชุดนี้ถือชุดที่ผมนำเสนอถูกที่สุดแล้ว นะครับเพราะมีคนถามมาว่า <coughs> ราคาที่ผมนำเสนอไปบอกขอถูกๆได้ไหมเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีเงินผมก็นำชุดนี้ให้ถือว่าอาจจะเป็นครั้งเดียวนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ